โอเคครับ สวัสดีผู้ชมทุกคนนะครับ ที่กำลังรับชมคลิปคลิปนี้อยู่ มากับช่อง By Captain นะครับ คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปพากย์ทับโดยที่ผมอ่ะ จะเป็นพากย์ทับเกมอีกรอบหนึ่งเพราะว่า ตอน ตอนที่กำลังอัดเกมนี้อยู่ครับ พอดีผมลืมเบาเสียงเกม ทีนี้ เวลาพูดเสียงในเกมมันก็จะแบบเบาแบบเบาแบบแทบไม่ได้ยินเลยครับ ก็กลัวคุณผู้ชมจะแบบ อารมณ์รำคาญผมก็เลยมาพากย์ทับให้ แล้วก็จะแบบ ใส่ว่าตอนนั้นผมคิดอะไรอยู่ทำไมต้องทำอย่างนั้นทางนี้นะครับ deck ที่มาเล่นวันนี้ก็คือ Ezreal Karma นะครับ หรือผมเรียกว่า Easy Karma นั่นเอง โดยที่ deck นี้เนี่ย core ของตัว core ของ deck นี้นะครับ จะเป็นเกี่ยวกับการ trade หรือว่าการการ trade การเคลียร์บอร์ดของอีกฝ่ายให้เรา มีให้เราอยู่รอดไปถึง mana สิบแล้วก็ Ezreal Ezreal level up นะครับ ถ้าเราไปถึงจุดนั้นได้ก็ เราแทบชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ โดยที่ตอนนี้เราเจอ deck อ่า Corina Control นะครับ ซึ่งเป็น deck เคลียร์บอร์ดจัดๆแล้วก็late game มากๆครับ ผมก็เลยเลือกที่จะเปลี่ยนมือ เอาการ์ดต้นเกมมาก่อน พวก Karma ครับ เราไม่ต้องเก็บไว้เลยนะ ถ้าได้มาเราผม mulligan ทิ้งเดียวเลย เพราะว่า อ่ามันยังไม่จำเป็นตอนในช่วงช่วงแรกครับ ถ้าจะมาก็คือถ้ามันขึ้นสัก mana หก mana เจ็ดอะไรเงี้ยไม่ก็แปดเก้าค่อยลงนะครับ ต้องให้แน่ใจว่าเขาไม่มีการเคลียร์ Karma นะครับ เพราะว่าเราจะเก็บ Karma ไว้ตอน mana สิบ ตอนนี้ผมก็ได้ Eye of the Dragon มานะครับ ซึ่งเป็นการ์ดต้นเกมที่ดีมาก เจอโคลิน่าเนี่ยไม่ต้องห่วงเลือดว่าจะ low อะไรนะครับ เพราะแบบ เราแค่รักษาเลือดเราให้อยู่มากกว่าสักสิบก็พอครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเขาก็จะลง Red Lord มาปาดเลือดเราครึ่งหนึ่งอยู่ดีฮะ แล้วก็ลงโคลิน่ามายิงอะไรเงี้ย โอเค ตัวนี้ Ezreal มาแล้วครับ ผมก็คิดว่าจะลง Ezreal หรือว่าลง อ่า Shadow Assassin ดีนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ลง Shadow Assassin ไป เพราะว่าผมเกรงว่าโคลิน่าเนี่ยเขาเป็นในโคลิน่า control ใช่ไหม ทีนี้เขาจะมีการเคลียร์บอร์ด แบบเยอะมากๆ ผมก็เลยไม่อยากเอา Ezreal ลงไปตอนนี้ครับ เพราะลงไปก็ไม่ได้ทำ value เท่าไหร่ ก็เลยลงไปจั่วแล้วก็ลงไปตีดีกว่า ผมตอนแรกผมคิดว่า แล้วตอนนี้ผมก็คิดว่าจะเอา Thermo อะไรวะ Thermogenetic นะครับ ยิงใส่ อ่า Elise ไปเลย แต่ว่าผมก็คิดไปคิดมาว่ามันไม่คุ้มนะครับ เพราะว่า deck เขามันมี Y อยู่ เพราะว่าแล้วก็ Y เนี่ยเป็นการปัญหาของ deck เราเลย เพราะว่า deck เราอะเป็น spell ที่แบบ ยิงทีละนิดๆอะเราไม่ได้ยิง burst แรงๆแบบทีเจ็ดแปด damage อะไรเงี้ยไม่มีนะครับ เราจะแบบ ใบหนึ่งยิงได้สองถึงสาม damage อะไรเงี้ยครับ จะมีแค่ Thermogenetic นะครับที่ยิงได้ทีเดียวหกทีเดียวเจ็ดเป็นสิบเลย ผมก็เลยเลือกที่จะเก็บไว้เป็นยิง Y ดีกว่า ตอนนี้ผมก็ลงหนูไปนะครับ เพื่อจะเอาเห็ดมาจั่ว เห็ดเนี่ย เราไม่ค่อยได้ใช้แบบโยน spell เข้าไปโยนเห็ดเข้าไปใน deck เขานะครับ ผมจะเอาไว้จั่วกับไม่หรือไม่ก็แบบให้ Ezreal ไว้แบบยิงตอนท้ายเกมนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมต้องการมือมาก ผมเลยลงไปจั่วก่อน
A tribute to the spider god.
ขออภัยนะครับเสียง ตอนนี้ก็รอเขานะครับว่าเขาจะทำอะไร
ไม่ต้องมาอยู่
ถ้ามีเสียงขออภัยนะ พอดีช่างที่บ้านเข้ามาเก็บงานซ่อมบ้านนิดนึง
ถ้าเป็นเด็กที่ผมไม่ใช่ดีดีมากเดียวกันเพราะว่า
เขาคิดนานมากสุดท้ายเขาจะลงอะไรครับลงจั่วแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ครับ
เขาจะ เยียบอล
ไม่มี spell ขัดปล่อยเข้าไป
ไป
จริงๆเราควรจะถ้ามีขัดก็ขัดได้นะครับ เพราะว่าถ้ามือเขาขาดเนี่ย เราจะเป็นต่อมากกว่าเขาเยอะเลย คอนคูสีปามสองใบนี่ก็แอบเน่าหน่อยๆครับ ตอนนี้ผมลงหนูไปกายเขาเทรดแล้วครับ
Can't say it wasn't worth it. Weak-willed fool.
เขาลง Last Speed มาสองใบนะครับ ผมเลือกที่จะเคลียร์เลย แล้วเพราะว่าต้องการมือนิดนึง ก็เลย Static Shock ไป เชียร์สองได้สอง target แล้วก็ได้มือได้มือนะครับ โอเคเขาก็เคลียร์หนูคืนมาครับผม โอเคโจใบนี้ get excited ดีมากนะครับ เพราะว่าเราจะมาเคลียร์ Elise ได้แบบไม่ต้องลำบากใจนะครับ แล้วจังหวะนี้ผมก็แอบช็อกๆครับ <laughs> เจอ Brood Awakening มานะครับ เรียกแมงมุมมาเต็มสนามเลยฮะ อีเขา level up อย่างผมต้องจำนนครับ จำยอมจริงๆทำอะไรไม่ได้
Smooth as
แต่ไงเราไม่เครียดอยู่แล้วครับ turn หน้าผมมี Get Excited อยู่แล้ว เขาต้องลากนี่ครับ Eye of the Dragon ไปตีแน่นอน ผมตอนแรกผมก็งงว่าทำไมเขาลงไปตีอย่างนั้น เพราะว่าเขาไม่สามารถเคลียร์ Eye of the Dragon ได้ใช่ไหม ผมก็เลย โอเค เคลียร์เคลียร์ Elise ไปเลย
สีฟ้ามันไป
โอเค จุดนี้นี่ผมคิด ตอนแรกผมก็งงใช่ไหมครับ ว่าทำไมเขาถึงไม่เอา Elise ลาก Eye of the Dragon ไปตี ผมก็เลย โอเค นึกว่าเขามี spell ผมก็เลยจะใช้สอง spell หนึ่งเพื่อเคลียร์ Elise ครับสองเพื่อ
น่าจะ
จะเอา value ของ Eye of the Dragon เพื่อเรียก Dragon Dragonling แล้วก็ใน turn จะได้ Call of the Dragon มาใช้
จริงๆไอ้อันนี้มัน
ครับผม
ผมอยาก
แล้วก็ได้ Tempo Board ด้วย
ก็อยากได้
Conclusive Palm อยู่แล้ว
เล่นไว้ไว้
ซึ่งผมก็โอเคจุดนี้จนกระทั่งผมเจอ spell ที่เขาไล่ไปต่อไปครับ ผมเบอร์ไปเลย <laughs> นี่ครับ Well Face ไม่รู้อ่านถูกปะนะ อันนี้ทำให้ Eye of the Dragon ผมสิตายไปเลยครับ ทีนี้ผมก็จะไม่ได้ Dragonling ละ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เสียจังหวะไปนิดนึง <laughs> โอเคสุดนี้ผมแบบ ไม่ไหวละ ต้องเคลียร์หน่อยละ เพราะว่าเดี๋ยว turn หน้าผมจะรับ damage มากกว่านี้ไม่ค่อยได้ละ ผมก็เลยลง Ezreal ไปนะครับ แล้วเขาก็ลง Vi มา
เดือนหน้าเจอกัน
ผมจะเอา Ezreal มา ตี Nexus แล้วก็จะได้เอา Mystic Shot มายิงเคลียร์สักตัวหนึ่งนะครับลด damage ไปสองก็เยอะอยู่ เราไม่ต้องไป worry อะไรกับ Nexus เลือด Nexus เขานะครับ ต่อให้เขามี ยี่สิบ damage แล้วก็สามารถทำตายได้นะครับ แต่วันนี้เขาก็เคลียร์ Ezreal ผมนะครับ ผมก็ โอเค จ่ายห้า mana เพื่อฆ่ายอมก็ได้ โอเค จังหวะนี้ เขาก็ตีมาก่อนครับ ตอนแรกอะผมก็คิดว่าจะใช้ Thermogenetic เคลียร์ไปเลยดีไหม แต่คิดไปคิดมาว่ามันเสีย สิบเอ็ด mana ไม่คุ้มนะครับ แทนที่ผมจะไปลง Karma ได้อะไรเงี้ย
You act, but do not see.
ผมก็เลยเลือกที่จะใช้ เอเนียวิวครับ งัดเขาขึ้นไปให้เขาเก็บ stack ใหม่ด้วยนะ เขาต้องไปนั่งเก็บ stack ใหม่นะ ตั้งแต่สอง damage ขึ้นมาเป็นสิบใหม่ เสียเวลาอยู่พอสมควรครับ ก็เลยโอเค ตัดตัดไปเลย เพราะว่า
ไม่ใช่
หนึ่ง เราจะได้ target เป้าเพิ่ม Ezreal ก็อาจจะได้ level up เร็วขึ้นนะครับ
ที่ไหน อืมโอเวอร์ เอ๊ะไม่ใช่ว่าแบบไปด้วย
โดยที่เขาเป็นซอน Piltover Zaun แล้วก็ Shadow Island นะครับ เขาไม่มีทางใช้ เขาไม่มีทางมี deny ได้นะครับ ยกเว้นเขาจะใส่ ไม่มีทาง เออ ยังไงก็ไม่มีทางมี deny ครับ ผมก็เลยไล่ไปเลย ไม่ต้องกลัวอะไรเลยครับ
Stands for vicious.
อันนี้ผมก็ลง Karma ไปครับ เพราะว่า มือผมขาดมาก ต้องการ มือเยอะๆกว่านี้ครับ ผมก็เลยลงไปเพื่อจะ หาเวทมาใช้ครับ แต่ Karma cast ออกมาเป็น Dragon Rage เงือบไปเลย <laughs> ทำไม่ถูกเลย ไม่เคยใช้ แล้วค่าคอร์มันหนักเกินไป
Imagination is not.
ก็ลง Eye of Dragon ไป Tempo Board แล้ว ครับ
Instinct is no substitute for
เพื่อจะได้ Dragon Link มาใช้อีกนะครับ จังหวะนี้เขาลงโคลิน่ามานะครับ
กันได้ไหม
อ่า สังเกตจุดๆนี้ครับ บางคนไม่รู้นะครับว่า ไอการไล่โคลิน่าเนี่ย มันเอา deny เคลียร์ได้นะครับ การ์ด Twisted Fate ก็สามารถใช้ deny เคลียร์ได้นะครับ ไอที่มันจะลงมาก็โยนไพ่
โอ้
ไออะไรที่ลงมาก็มี spell ขึ้นมาตรงกลางนะครับ เราเคลียร์ได้หมดเลยนะ
ไม่ใช่คุยนะ
ที่ไม่ใช่ลงมาแล้วแบบ
คุยหน้า
เป็นพวกเบอร์ใช้เลยครับ เราใช้ deny เคลียร์ได้หมดเลย แล้วนี้ผมก็ mana หกพอดีครับ ผมก็เลยใช้ Thermogenetic เคลียร์ Vi ไป เหตุผลที่เคลียร์ Vi ไม่ใช่โคลิน่า เพราะว่า Vi ครับ มันสามารถดึง Karma ผมไปตบหน้าได้เลยนะ แต่ว่าโคลิน่าเนี่ย ผมเอามอนตัวเล็กไปบล็อกได้
What is gained?
แล้วค่อยเคลียร์ทีหลังก็ไม่เสียหายครับ
โอ้โห
อ่า แล้วก็จังหวะนี้ครับ เขาลง เป็นเจนส์มา ไม่ ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกไหมนะ เร็วเกินอ่านไม่ทัน เพื่อจ่ายเจ็ดเพื่อจะฆ่ามอนนะครับ ผมก็เลยใช้ deny ไป กัน Karma ตาย อันนี้เป็นเรื่องปกติแล้วนะ
คนตายสองคน
จังหวะนี้เขาก็ไล่เวทมานะครับ ผมก็เห็นว่ามานะเขาไม่มีอะไรผมก็เลยโอเค หาของก่อนเผื่อได้อะไรดีมาใช้นะครับ
อืมคุ้มอยู่นะ
จังหวะนี้ก็ได้ Static Shock มาใช้นะครับ
ก็ตู่ไปยิง
ผมก็เลยคิดว่าจะใช้เพื่อเอาจั่วแล้วก็เอาเคลียร์บอร์ดด้วยครับ เพราะว่าถ้าเรามีให้แมงมุมเขามาตีเนี่ยเราก็แบบ ลำบากใจที่จะบอกนะครับผมก็เลยเลือกที่จะเคลียร์ไปดีกว่า ได้มือด้วยเพราะว่าจังหวะนี้แบบ พอดีเป๊ะเลยครับ Ezreal มาตอนสุดท้ายพอดีเป๊ะเลย มาจังหวะได้ทันเวลาพอดีนะครับ ถือว่าจังหวะนี้คุ้มมากๆครับ เราสามารถปิดเกมได้เลยนะ ใน turn สอง turn นี่แหละ แต่ในมือผมไม่ค่อยมี damage ยิงใส่หน้า Nexus เท่าไหร่ครับก็เลยน่าจะยังปิดไม่ได้ turn หน้า ต้องรอดูจั่วก่อน
Breathe out.
นี่ผมลง Ezreal ไปแบบไม่คิดเลยครับ เพราะต่อให้เขามีเวทสวนมานะครับเราก็สามารถใช้เวท burst อะไรเนี่ยเคลียร์ไปเลย จริงๆก็ไม่ควรหรอกเพราะว่าเขาจะมีการล้างสนามนะครับจังหวะนี้เขาก็ลง มีเนี่ย ลงโคลิน่ามาอีกแล้วครับ
ตัว
ผมก็ทิ้ง Dragon Rage กับไอ้ทิ้งหนึ่ง มาทิ้งจะได้หนึ่งหนึ่งนะครับ ที่ใช้อย่างนี้เพราะว่าจะได้มือสี่ใบแล้วก็เผื่อจะได้หาหา deny มากันได้ แต่ไม่มี deny ขึ้นมาครับ ผมก็ยังฝืนต่อไปนะครับด้วยการไล่ไอ้ของ Karma ครับเฟสของ Karma เพื่อหา deny ต่อสุดท้ายก็ยังไม่มาครับ สุดท้ายก็เลยต้องใช้
กันในเซิร์ฟ
กันให้ Ezreal ไม่ตายนะครับแล้วกันใส่ barrier เลือดเขาน้อยเราเราไม่จำเป็นต้องใช้ Karma ก็ได้ครับ เราไล่เวทสี่ไปเขาก็ตายละ เพราะยังไงผมก็มี Karma ใบบนมือนะครับแล้วในวันนี้เขาแบบดวงดีมากครับไล่ ยิงได้ห้า damage เลยทั้งบอร์ด ถือว่าเขาดวงดีมากนะ นี่ผมก็เอา Ezreal ตีไป เอาดูดเลือดแล้วก็เอา Nexus damage turn หน้าผมจะปิดเกมได้แล้วครับยังไงก็ปิดเกมได้แน่นอน
มันก็ดีมากนะที่เขาเจ็บอะ
อ๋อเป็น Mystic Shot อีกแล้วครับ ผมก็ยิงไปเลยแล้วก็เคลียร์บอร์ดไปด้วยแล้วก็บล็อกบอร์ด เผื่อเขาจะมีอะไรมากัน damage heal อะไรเงี้ยผมก็เลยไล่เกินไปเลย ไล่ให้มันเกิน damage ไปนะครับ
ไม่ผม เล่นฆ่าคนฆ่ามอน
แล้วก็เหมือนเขาจะยอมรับสภาพแหละครับ ก็เลย จี จี ครับเกมนี้ เรียบร้อยครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วยก็ดีนะครับ จะอัพเรื่อยๆเพราะว่า lor นี่ผมเล่นทุกวันอยู่แล้ว <laughs> ถ้าอัพได้ก็จะอัพนะครับ ใครอยากดู deck ก็เลยคอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น list deck นะครับ ใครอยากได้โค้ดเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใน description หรือไม่ก็คอมเมนต์นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณครับ